ราชกิจจาประกาศเป็นทางการ หลักเกณฑ์ป้ายทะเบียนรถพิเศษใส่ชื่อคนได้ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกรมขนส่งทางบกเรื่องหลักเกณฑ์การกำหนดตัวอักษรประจำหมวดและกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและเงื่อนไขการประมูลหมายเลขทะเบียนรถของแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนพ.ศ. สองห้าหกห้า โดยระบุตอนหนึ่งของประกาศว่าการกำหนดตัวอักษรประจำหมวดของแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนที่มีตัวอักษรประจำหมวดมากกว่าสองตัวหรือมีตัวอักษรผสมสระหรือวรรณยุกต์ให้ดำเนินการตามขั้นตอนโดยให้สำนักมาตรฐานงานทะเบียนและภาษีรถเปิดให้ประชาชนเสนอตัวอักษรหรือตัวอักษรผสมสระหรือวรรณยุกต์เป็นคำหรือข้อความที่จะใช้กับแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษหรือจะเสนอโดยสำนักงานกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนก็ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ